สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันดาพิทักษ์คณะนิติศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาชีพทหารหญิงค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับครูฟ้านะคะตอนขั้นตอนแรกก็คืออยากให้ครูฟ้าแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบเอกหญิงอมราส่งเสริมกิจนะคะ ตำแหน่งนายสิบกิจการพลเรือน ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ะ
ทำไมครูถึงอยากรับราชการทหารคะ
ถ้าถามว่าทำไมถึงอยากรับราชการทหารนะคะ นี่ก็คือเป็นความฝันในวัยเด็กเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วก็คือ มีความฝันอยากจะเป็นทหาร มาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ได้มาเป็นทหารแล้วก็กลับมาเป็นครูฝึกอย่างที่ได้ตั้งใจไว้ค่ะ
ครูจะได้มาเป็นทหารหญิงนะคะครูได้ผ่านอะไรมาบ้างอยากให้ครูเล่าเหตุการณ์นะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารค่ะ เรียนจบปี 1ถึงปี 5ที่ค่ายแห่งนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เข้าไปเป็นทหารพรานซึ่งไปสมัครเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงก่อนนะคะ ครบ1ปีพอครบ1ปีแล้วก็มีการเปิดสอบนายสิบจากทหารพรานค่ะ แล้วก็เข้าไปสอบบรรจุเป็นนายสิบทำงานที่3จังหวัดประมาณ9ปีค่ะ แล้วก็ปีที่10ก็ย้ายกลับมาเป็นครูฝึกที่ค่ายแห่งนี้ค่ะ
ค่ะอยากถามครูว่าทหารผู้หญิงเนี่ยค่ะ ฝึกแตกต่างกับทหารชายมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าถามถึงความแตกต่างของการฝึกนะคะ ก็ตั้งแต่เป็นทหารพรานหญิงที่3จังหวัดชายแดนใต้แล้วนะคะ การฝึกไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ผู้หญิงกับผู้ชาย มีการยิงปืนก็ยิงเหมือนกัน มีการฝึกการเดินลาดตระเวน การรปภบุคคลสำคัญ คือการฝึกทุกอย่างก็จะเหมือนทหารพรานชายหมดเลยค่ะ
ครูเคยเจออุปสรรคหรือท้อแท้ในการประกอบอาชีพนี้ไหมคะ
ถามว่าเคยรู้สึกท้อแท้ไหมนะคะ ตอนที่เป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงได้1ปีแล้วก็มีการสอบ แต่ซึ่งอายุราชการเราน้อยกว่ารุ่นพี่ที่เขาผ่านมา9ปี10ปีเราก็เลยตกรอบไป1ครั้งค่ะ แล้วก็มีการมาทดสอบใหม่อีกครั้งนะคะ ตอนเปิดกรมทหารพรานที่49ก็ได้สอบเป็นนายสิบค่ะ แล้วก็พอ ยศเราจาก10ตรีมา10เอกเราก็ต้อง สอบเพื่อที่จะให้ขึ้นต่อยอดไปอีกอะค่ะ ก็รู้สึกกังวลและก็เครียดเหมือนกันนะคะ ว่าเราจะสามารถสอบ เลื่อนชั้นได้อีกไหม แต่เราก็ต้องมีความขยันและมุ่งมั่นอ่านหนังสือ แล้วก็ต้อง ทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ
เป็นทหารหญิงเนี่ยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างครูช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าอยากเป็นทหารหญิงนะคะ อันดับแรกมันต้องอยู่ในความฝันก่อนของนักเรียนก่อนนะคะ เราต้องมีความใฝ่ฝัน เราถึงจะกล้าที่จะพยายาม และมีความอดทนที่จะก้าวไปสู่คำว่าทหารหญิงได้ค่ะ ก็คือนักเรียนจะต้องมีความอดทน ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ จุดเริ่มต้นของครูก็คือครูต้องเรียนจบปริญญาตรีก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปเป็นอาสาสมัครทหารพราน แต่ถามว่าตอนนี้นักเรียนมีหลากหลายมากค่ะในการที่จะเข้าไปทดสอบ ก็คือถ้าเกิดนักเรียนเรียนปี 1ถึงปี 3นักเรียนสามารถจะสอบทหารก็คือจะอยู่ในชั้นยศของประทวน แต่ถ้านักเรียนจบปริญญาตรีนักประกอบไปด้วยกับนักเรียนจบปี 5นักเรียนจะได้คะแนนพิเศษ และสามารถสอบนายทหารชั้นสัญญาบัตรได้ค่ะ
ที่ให้ความรู้วันนี้ค่ะ
ภารกิจของเราปกป้องแดนไทย ภารกิจหัวใจมีไว้ให้เธอ ความภาคภูมิใจ ได้ทำเพื่อประเทศไทย ความรักก็ทำเพื่อเธอ